สวัสดียามเย็นค่ะ ยามเย็นๆของวันนี้ วันที่ 5 ตุลาคม 2563 ค่ะอเนต้าดื่มนมแล้ว ตอนนี้ 6:30 นะคะ ก็ ออกกำลังกาย เล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้ซ้อมร้องเพลงใช่ไหมคะ ออกกำลังกายเหรอลูก อ๋อ เล่นตอนหัวค่ำหน่อย ดึกๆจะได้นอน นะคะ เมื่อคืนนี้โห พ่อไม่ได้นอนเลย รู้ไหมคะ ถุงมือสวยๆจาก น้าชมพูนิก นี่ใส่แล้วนะคะ ในลิ้นหนูน้ำนมเต็มเลย เนต้าน้อยค่ะ ดูตอนนี้ซ้อมปั่นจักรยานแล้วก็ซ้อมวิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้ว 1 2 3 อึบ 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 ฝากความคิดถึงถึงทุกคนเลยนะคะที่ชมอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว อ้าว ฮึบฮึบฮึบ อ้าวฮึบฮึบฮึบอ้าวฮึบฮึบฮึบอ้าวฮึบฮึบฮึบ โอ้โห แล้วเจอกันใหม่ค่ะเจอกันแบบสั้นๆสบายๆไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องนานแต่ คิดถึงกันเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ